รถของ เสี่ย เอฟ นะครับ ได้ข่าวว่าแรง จัดให้สักหน่อย <laughs> สายรถสายจังจัง สวัสดีครับเพื่อนๆนี้จะพารถเสี่ยเอฟนะครับผมไปลองขี่นะครับฟิวร้อยยี่สิบห้านะ อันนี้ของรถ F นะครับ รถเพื่อนผมเอง เนี่ยจะพาไปเบิ้ลท่อหนึ่งหนึ่งศูนย์แปด คันนี้ไล่ไม่จบนะ แต่ว่าขี่สบายอยู่นะ เออ คันนี้เป็น รถของเสี่ยเอฟนะครับ โอ้โหบิดติดมือมาก <laughs> เออลอง feel ลอง feel อันนี้น่าจะเป็นลูกห้าเจ็ดนะ ไม่แน่ใจ เออห้าเจ็ดนั่นแหละ โอ้ไอ้เหี้ยเบียด เอ้ยลอง feel โอ้ขี่สบายเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าน้ำมันรู้สึกว่า จะเป็นไล่บางไปหน่อย <laughs> กลัวพังมากเลย เดี๋ยวไปรีวิวเสียงท่อหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดกันนะครับ แต่ตัวนี้ใส่ของหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ เอส นะครับ ใส่ได้หมดเลยหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ เอส ไอ้บังลมนะ ท่อหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดนะครับ อู้ท้องฟ้าอย่างสวยทุกคน อ๋อ โอ้โหตะกร้าสั่นตะกร้าสั่น ระหว่างที่รถผมกำลังเอาไปทำนะ โอ้ พี ซี เออะไรวะ รุ่นอะไรวะเนี่ย จี ที เอ็กซ์ วะ เออแซงเอาวะโอ้ยเสียดายไม่ได้ขับ จีออโน่ วันนี้พี่ปล่อยไปก่อนนะ <laughs> เอ้ยหมอบแล้วหมอบแล้ว <laughs> หมอบแล้วหมอบแล้ว ไหนขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับ อู้ท้องฟ้ายังสวย โอ้ท้องฟ้าสวยมาก ตรงนี้เป็นพื้นที่ปิดนะครับ โอ้อย่างแจ่ม นี่ทางลองเสียงนะครับ <laughs> อ่าพารถลงนาที่แท้ถู <laughs> เออ เออ เออสวย <laughs> นี่นะครับผม นี่ เดี๋ยวนะ ฟิวฟิวถ่ายคลิปอะไรฟิว คลิปอะไรคลิปอะไร เออ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป <laughs> ทางทุ่งนานะครับ รถของ เสี่ยเอฟ นะครับได้ข่าวว่าแรงจัดให้สักหน่อย <laughs> โอ้ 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 เออรถสายรถสายจังจังเออ โอ้ อย่างแรง เออ โคตรแรงเลยทุกคน นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวท่อหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดนะครับผมตัวนี้เป็นของหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับคอยี่สิบแปดนะใส่ลูกห้าเจ็ดห้าหกนะครับผมอ่ะดูท่อนะครับผม โอ้เสียงนุ่มเพราะใช้ได้นะครับรถวิ่งอยู่นะครับผมใครสนใจเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้ครับเพื่อนๆนี่ไปกลับบ้านดีกว่า <laughs> เดี๋ยว รถบูมรถบูม ไปทุกคนเดี๋ยวเรากลับโกดังกันดีกว่า